ใส่ ใส่เสื้อกักมาหอแล้ว ใส่เสื้อกักมาเหรอ เออ เออ
พวกไม่เอาวิกฤต
เดี๋ยวมันก็นั่น
งางมาขึ้นนะ ที่ไทย
บ่ตายยกขึ้นแล้วก็ วาง ไว้คือเก่า <laughs> ยกท่อไม่ขึ้นนะครับ ติดต้นตะไคร้นะครับ ติดหากตะไคร้นะครับ ตะไคร้นี่ดีครับ นี่นะครับ ใช้รถแหกมานะครับแหกเป็นร่องมานะครับ คนขุดไม่ไหว นี่นะครับแกขยันครับ ไม่รู้แก ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่รู้ว่าแกพูดไม่ได้นะครับแกเป็นใบ้ครับ เนี่ยครับ ใช้ภาษา มือเอานะครับ ยา ไม่รู้แกได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ยนี่ไปใส่โค้งสินี่ เอ้าคือบ่ตรงตรงตรง เนี่ย
ห้ามมาเฮ้ย
<laughs> เนี่ยตรงตรง
ห้ามมาหาหมอหมอ ห้ามมาเฮ้ย
มันบ่ตรงเนี่ย มันงอเนี่ย
จ้า
เอ้าวางโฮเนาะ เออ บ่ตรงนะ ตรงแล้ว โอ้โห
ฮอตทั้งหยอง เอาเดินฮอตฮอตได้แล้วฮอต มาถากเก่าไหม
เอา ฮอตใดโอ้ยบ่ถากาวตี
โอ้น้ำออกมาอีกแล้วว่ะ
<laughs> คือเอาเงี้ยนไว้นะ
ตัวเดียว
ต่อหัวนั้นไว้มั้ยนะ ต่อ วาวใหญ่ๆไว้ <laughs> ซุกเสื้อเอาไว้ดับหึง <laughs> เจนล็อกไว้อะ
โอ้มันสั้นให้ครับว่า ดึงบ่ขึ้น ดันเข้ามา เข้ามา นั่นนะเอาอะ
คือเขาหน่อยเดียว
เอาเซฟมือ ถึงเขาบ่เซฟก็มึงเนี่ย อะไรก็นั่งซื้อหุ้นนึง
มา
โอ้บดกันไป มันเน้นไป ไปก็ไปเลยเอาเงินมาหอมมาซื้อเนี้ย มันต้องไปดูแลมันล็อกละ ต้นหมูหดพูด โอ้มาให้ดูเนาะ
ไปไหน
เตรียมเงินไว้ด้วย8,000เอ๊ะ ค่าหวังฮอเนี่ย8,000จะไปเตรียมมาเลย <laughs> จัดให้นักเลย บริษัทฝรั่งบ่ได้ใส่น้ำอี <laughs> โอ้จริง <laughs> จัดให้นักเลย ไข่ให้เอฮันขี้ไข่นะ200หอละตี้ แกยังเอาฮักว่านมาขายเนาะ